สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับ วันนี้นะครับพามาอัปเดตดูลูกไก่นะครับ ตอนนี้อายุ จำไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องไปดูในสมุด เออเดี๋ยวบอกไปไม่ตรงก็จะมีคนทักมาโอ้โหอายุเท่านั้นทำไมปีกยาวจังอะไรเงี้ยก็น่าจะได้สักประมาณ มันอยู่รวมกันนะครับ มี มีทั้ง สองอาทิตย์ก็มีหนึ่งอาทิตย์ก็มีนะครับ หรือว่าสักประมาณสองสามวันก็มีนะครับผม อ่า รุ่นสองสามวันก็จะอยู่ประมาณนี้ อย่างเงี้ยครับ เออเนี่ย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  นั่นเจ็บน้อยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสองสามวันนะครับผม เออ แล้วก็ นี่ คือทุกอย่างต้องต้องไปดูในสมุดจดนะครับ มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่พี่เอฟบอกเออ ต้องทำประวัติ วันนี้เอาข้าวมาให้กิน นี่ยังให้กิน เริ่มให้กินข้าวเปลือกนะครับปนข้าวเปลือกแล้วแล้วก็ แล้วก็ยังให้กินหัวอาหารอยู่ พวกชุดโตๆเนี่ยสักประมาณ สองสามอาทิตย์เนี่ยเขาก็เริ่มกินข้าวเปลือกแล้วครับเนี่ยรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ นี่ นี่รุ่นนี้กินข้าวเปลือกแล้ว นะนี่รุ่นนี้กินข้าวเปลือกแล้ว ตัวนี้เป็นไทยนะ เดี๋ยว <laughs> ดูปอกขาก่อนเห็นไหมนี่นี่ ตัวนี้เป็นไทยนะครับผม อ่าสีอาจจะเหมือนต่างชาติ นอกนั้นสีจะเป็นต่างชาติหมดนะครับ แล้วก็ แล้วก็สีไทยเราจะออกค่อนข้างแยกกันชัดเจนนะครับ อ่าเนี้ยต่างชาติเห็นไหมเนี้ยต่างชาติหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ไทยอันนี้ไทยเห็นไหมไทย คือลูกเจี๊ยบอยู่รวมกันเนี่ย นะปอกประวัติสำคัญครับ คือถ้าเกิดเราจะเอามาอนุบาลเองนะต้องบอกว่าถ้าเกิดเราจะเอามาอนุบาลเอง ปอกประวัติสำคัญหมดครับ ไม่ว่าจะใส่ตรงไหนคือมันสำคัญหมด เพราะว่า บางทีเนี่ย คือสีไก่อะมันจะมาเหมือนกันแล้วก็ ต้องเข้าใจว่าเราใส่ไว้ อ่า เราอาจจะใส่รวมไว้หลายพ่อ หลายพ่อหลายแม่นะครับ เพราะว่าบางแม่จะมีสองตัวมีตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย บางแม่จะมีห้าตัวรุ่นเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใส่กรงละกรงกรงหนึ่งกรงต่อหนึ่งแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครมีกรงเยอะใครมีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็มีเวลาจัดการในการเดินให้ข้าวให้น้ำให้อาหารเยอะ นะ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะได้ดูแลซะแบบว่าทีเดียวคือเอามาอยู่ด้วยกันเราได้ดูแลด้วยกันนะครับ ก็เอามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อย่าให้ห่างกันเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดพอเริ่มมีตัวเนี่ย ตัวที่มันอายุเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วน้องๆมาใหม่เนี่ย คือถ้าเกิดเราใส่รวมกันตั้งแต่แรกเนี่ยเขาเขาจะไม่จิก นะเขาจะไม่จิกเขาจะไม่ฉะปะดะกัน แต่ปัญหาคือก็ต้องรอให้พี่กินอิ่มไง แล้วน้องถึงจะได้เข้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าเนี่ยพี่ๆเขาจะเบียดหมดเพราะฉะนั้นอาหารเราต้องใส่ให้เยอะนะอย่างรุ่นนี้เลี้ยงรวมกันมันจะดีคืออาหารเราจะต้องใส่เยอะแล้วเขาก็จะกินกันได้เต็มที่และจะโตเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดทางทางที่ดีนะคือพี่เอฟก็จะแนะว่าถ้าเกิดใครมีกรง คือใครมีกรงพอกรงเหลือ ก็อีกสักนิดนึงก็คือแยกกันครับ เอาแยกกันในที่นี้คือไม่ใช่ว่าแยก แยกคนละชุดอะไรอย่างนี้นะคือเราเราดูตั้งแต่ตอนที่เราไปเอาลูกไก่เนี่ยอายุประมาณหนึ่งวัน นะหนึ่งวันที่ที่ออกจากไข่มาเนี่ยเราจะดูง่ายครับเราจะจะดูว่า ถ้าใครดูเป็นนะครับผมไม่ต้องบอกพี่เอฟแนะนำหน่อยอะไรเงี้ยคือไปหาประสบการณ์ดูประสบการณ์แล้วไปหาข้อมูลมาว่าเฮ้ยลูกเจี๊ยบออกมาแล้ว หนึ่งวัน เราจะดูยังไงให้รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอย่างนี้นะครับผมจะดูที่ปีกนะจะจะเปิดดูที่ตูดอ่าแล้วแต่เราไปศึกษามาคือพี่เอฟไม่อยากชี้เป้าเพราะว่า บางครั้ง ความฟลุกของแต่ละคน <laughs> แล้วบอกความฟลุกของแต่ละคนในการดูมันไม่เหมือนกันไงใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอฟบอกไปเสร็จปุ๊บ มันสึกไม่ใช่ไงความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหมั่วอีกแล้วอะไรประมาณนี้ไงเออก็จะดูปีกนะครับแต่พี่เอฟไม่ถนัดเปิดเปิดดูตรงที่ที่ตูดตูดลูกไก่ที่เกิดมาใหม่นะให้หลายๆคนที่เก่งๆเขาเปิดลูกไก่ตูดตรงตูดดูจะรู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะบางคนก็เห็นเห็นในแอปดำอ่ะเห็นในแอปตอตออ่ะเขาเอาลูกเจี๊ยบมาแล้วเขาจับบีบอะไรสักอย่างนึงถ้าเกิดเป็น เป็นตัวเมียก็จะ ยังไง ก็จะอยู่เฉยๆหรือถ้าเป็นตัวผู้ก็จะกดจะกดทับอะไรอย่างเงี้ยแต่ตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบเลยเออก็เคยเห็นนะครับผมแล้วก็อีกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือจับที่หนังคอแล้วยกขึ้นถ้าเป็นตัวเมียจะจะจะงอขาถ้าเป็นตัวผู้จะเหยียดขาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้ ก็ลองไปหาดูมานะครับที่บอกมานี่คือถ้าเกิดเราเรารู้ตั้งแต่เล็ก เราจะแยกได้เราก็จะแยกกรงแล้วก็ทำมาเป็นสองกรงอีกกรงหนึ่ง ใส่ตัวตัวเมียอีกกรงหนึ่งใส่ตัวผู้อย่างเงี้ยคือจะประหยัดตั้งแต่รุ่นลูกเจี๊ยบเลยนะเพราะว่าพอเป็นตัวผู้เราก็ใส่อาหารให้เต็มที่เลยให้เขากินให้เต็มที่เขาเลย นะส่วนตัวเมียเนี่ยเราก็ใส่อาหารครึ่งหนึ่งของของกรงตัวผู้เราก็จะประหยัดอาหารได้ครึ่งหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บพอเราโตขึ้นมาเราก็จับแยกแล้วตัวผู้อยู่อีก อีกล็อกหนึ่งใหญ่ๆตัวเมียก็อีกล็อกหนึ่งใหญ่ๆหรือว่าตัวเมียจะปล่อยเลยก็ได้นะครับผมโตมาจนที่เขาจะพอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับตัวเมียเราจะปล่อยกว้างเลยก็ได้เขาไปคุ้ยเขี่ยหากินเองตัวเมียเขาหากินเก่งอ้วนสมบูรณ์อยู่แล้วตัวเมีย เราไม่ได้เน้นโครงสร้างหรือเน้นอะไรมากมายนักนะครับก็ปล่อยเขาไปตาม ตามสภาพอ่าสภาพชีวิตเขาอะเออ นะครับเขาก็จะค่อยๆโตสวยงามอ้วนของเขาเองนะครับนั่นคือตัวเมียนะเขาจะโตไวกว่าตัวผู้อยู่แล้วส่วนตัวผู้ถ้าเกิดเราแยกมาตั้งแต่เล็กเนี่ย พออยู่ตอนเล็กเราให้กินเท่านี้ใช่ไหม พอโตขึ้นมาเราแยกลงไปอีกอยู่แล้วแล้วก็ให้กินเขาให้กินให้เต็มที่นะครับแล้วก็พอพอเริ่ม สามสี่ เดือนเราก็อยู่ ในล้าวกว้างกว้างสักสิบเมตรคูณ อ่าเท่าไหร่คูณแปดเมตรหรือว่าจะ ยี่สิบเมตรคูณสิบเมตรอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะจัดสรรให้เขานะครับคือหรือว่าเราจะปล่อยรวมกันเลยก็ได้นะ แต่จะบอกว่าพอโตรุ่นสักสี่ห้าเดือนเนี่ย ตัวเมียกินจุมากนะครับแล้วตัวผู้ก็จะกินไม่ทันแล้วถ้าเกิดเราเราแยกได้ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นลูกไก่หนึ่งวันเนี่ย นะเรื่องอาหารการกินการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะดีขึ้นนะก็จะประหยัดขึ้นไม่ใช่จะดีขึ้นแล้วโครงสร้างของตัวผู้เนี่ย ก็จะได้ตามเป้าหมายของเราและอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้รุ่นตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งเดือนไม่รู้เป็นไรตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงสามเดือนเนี่ย ตัวเมียไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยตุยแต่ตัวผู้เนี่ยเออามากูเจ็บก่อนเลย ตัวผู้จะแคะแกนก่อนนะครับจะป่วยก่อนจะโทรมก่อนสภาพจะปีกงอกปีกยาวก่อน จะหาเรื่องป่วยอะ แล้วก็จะสู้ผอมก่อนตัวเมียเขาจะสมบูรณ์สังเกตดูพอเราเลี้ยงไก่ฝูงเยอะๆตอนถึงอายุที่เราจะใช้งานนะ ตัวผู้มันจะหายไปเกือบครึ่งแต่ตัวเมียอยู่เยอะมาก อาฟาร์มฟาร์มอื่นหรือที่อื่นอาจจะไม่เป็นแต่บ้านพี่เอฟจะเป็นแบบนี้คือตอนออกมาเนี่ยตัวผู้เยอะนะเพราะว่าเราใช้วิธีการ จับจับทับ นะแล้วเราทับเวลาเช้ากับเย็น เพราะฉะนั้นตัวผู้จะออกมาคือไม่ ไม่ไม่น้อยกว่าตัวเมียจะออกมาหนึ่งเท่ากันกับสองเยอะกว่า นะถ้าเกิดออกมาห้าตัวตัวผู้จะสามตัวเมียจะสองหรือออกมาสิบตัวเนี่ยตัวผู้จะเจ็ดตัวเมียจะสามอะไรประมาณเนี้ย นะเออจะเป็นน้อยคอกนะครับที่มันจะมีตัวเมียเยอะกว่าแต่คือบรรดาที่เราเอามารวมๆกันแล้ว ตัวเมีย มันจะน้อยกว่าตัวผู้แต่พอเราเลี้ยงไปจนได้อายุแปดเดือนพอเราเริ่มจะจับใช้งานตัวเมียเต็มบ้านเลยตัวผู้หายเพราะว่าช่วงระยะเวลาการเดินทางระหว่าง หนึ่งเดือนอายุหนึ่งเดือนเต็มนะพอเราเริ่มทำวัคซีนแล้วหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนถึงสี่เดือนเนี่ยไอ้สี่พอถึงสี่เดือนเนี่ยนะไอ้ระหว่างหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยตัวผู้จะไปก่อนเลย จะจะป่วยนะจะสู้จะแกนจะไม่ค่อยกินข้าวนะครับแต่ตัวเมียจะสมบูรณ์แต่ไอ้สี่เดือนขึ้นไปแล้วตัวผู้เขาก็จะสมบูรณ์เขาละ เออจะอยู่ดีมีสุขแล้วประมาณประมาณอย่างเงี้ยที่จะเจอนะผมก็ลองลองสังเกตดูแต่ถ้าเกิดเนี่ยแยกได้แล้วก็ดูแลตัวผู้ นิดนึงนะมันจะโอเคมากเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยของพี่เอฟจะมีสองล็อกแต่ไม่ได้แยก ไม่ได้แยกตัวผู้ตัวเมียนะเอ่อทางขวาเนี่ยทางขวาสีชมพูเนี่ยกรงสีชมพูเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นอายุหนึ่งเดือนจนประมาณไม่เกินสักประมาณสองอาทิตย์นะครับผมส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นรุ่นโตและหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ มามาดูชุดนี้ทำไมชุดนี้เป็นหนึ่งเดือนขึ้นไปเพราะชุดนี้พี่เอฟให้แม่เขาเลี้ยง ให้แม่เขาเลี้ยงแล้ว ที่ใครดูในคลิปที่แล้วจะเห็นว่าชุดนี้โทรมเห็นไหม อ่าให้แม่เขาเลี้ยงแล้วพี่เอฟก็เลยต้องไปจับขึ้นมาเลี้ยงเอง ตอนนี้สภาพเริ่มสมบูรณ์แล้วนะเริ่มสมบูรณ์เริ่มอ้วนท้วนแล้ว หน้าตาเริ่มสดใสนะครับผิวพรรณเริ่มเปล่งปลั่ง เรื่องปีกเรื่องอะไรเนี่ยเริ่มเข้าที่เห็นไหมจะไม่ไม่มีปีกแบบปีกที่ยาวปีก ไก่คือแบบตัวเรียวปีกยาวเนี่ยเริ่มหายไปนะครับผมขี้มูกขี้ขี้มูกเกิดกลางตาเจ็บตาปิดเนี่ยเริ่มไม่มีแล้วเห็นไหมกระเพาะเต็มนะครับก็คือเริ่มสวยงามเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมาเอามาเลี้ยงอนุบาลเองนะรุ่นนี้คือ ไปเก็บจากแม่เข้ามาที่เหลือเศษอะ คือแต่ละแม่เหลือประมาณสองตัวตัวสองตัวอะไรเงี้ยกลับเลยต้องเก็บกลับมานะ ก็เริ่มสมบูรณ์เริ่มสวยนะเริ่มใช้งานได้นะครับถ้าโตขึ้นมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเนี่ยเห็นไหมพอคือบางคนเขาก็ถนัดกับการที่ให้แม่ไก่เลี้ยงแล้วอุดมสมสมบูรณ์นะคือไม่ใช่อุดมสมบูรณ์คือลูกไก่สมบูรณ์นะส่วน พี เอฟ ให้แม่เลี้ยงแล้วแย่ตุย ตุยสักเกือบคือตุยหมดอ่ะไม่ใช่ว่าใช้คำว่าเกือบหมดไม่ได้ดิตุยหมดอ่ะแต่ตอนเนี้ยอ่ะเอามาเลี้ยงอนุบาลเองนะครับก็เนี่ยอย่างที่เห็นสมบูรณ์แม่ตัวนี้บึกมากฮะอ่าตัวนี้เป็นต่างชาตินะมาเนี่ยต่างชาตินะครับก็เอามาบึกได้อย่างเงี้ยครับก็ดูแลกันไปนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครมีอะไรสงสัยอยากให้พี่เอฟทำคลิปอะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสภาพนะการฟื้นสภาพของลูกไก่ให้ดูนะครับตอนนี้ก็มีทั้งต่างชาติแล้วก็มีทั้งไทยนะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟไปละ